พามาชมสวนทุเรียนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำดอกนะคะ ตอนนี้เราทำดอก อ่า ดอกก็กำลังพัฒนานะคะ เป็นเหยียดตีนหนู หรือบางส่วนก็จะเริ่มเป็นมะเขือ แบบนี้นะคะ ค่อนข้างดกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดเป็นลูกหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็จะมีต้นเล็ก ต้นนี้ยังไม่ได้เอานะคะ เนี่ยยังไม่ได้ทำดอก ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบไปเรื่อยๆ นี่ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมาก อ่า ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไม่สูงมากนะ ให้ดูขนาดประมาณ สองเมตรได้ไหม ประมาณนี้นะคะ แต่อายุเขาประมาณสี่ปีกว่านะคะ อ่า นี่นะคะ ดกเกินเนาะ ก็ที่ฝอๆบางทีมันมีดอกเยอะเกิน อ่า สารอาหารมันไม่พอ มันก็จะมีบางจุดที่มันเหี่ยวนะคะ ส่วนนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือไว้ลูกได้นะคะ เป็นตำแหน่งที่รับน้ำหนักได้นะคะ อย่าง อย่างกิ่งนี้ก็ประมาณสักหนึ่งถึงสองลูกได้ไหม นี่นะคะ มีความดก ความดกของดอก ดกมากนะคะ ไปดูต้นอื่นกันนะคะ ก็ตอนนี้ออกแทบทุกต้นแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ขนาดต้นเล็กๆนะคะเนี่ย ก็ยังมีดอก มีดอกให้เห็นเหมือนกันนะคะ ดอกก็ไม่ใช่แบบน้อยๆด้วย เยอะค่อนข้างเยอะค่ะ โซนโน้นจะเป็นโซนต้นเล็กนะคะ ออกทุกต้นนะคะ ต้นนี้ก็ต้นเล็กๆ ก็ทำดอกเหมือนกัน อ่า นี่นะคะ มีรังนกด้วย ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ มีทุกกิ่งนะคะ อันนี้ก็เริ่มพัฒนา เริ่มเป็นมะเขือพวงเล็กละ โซนโน้นจะเป็นโซนต้นเล็กนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนที่เราทำดอก อยู่ในช่วงพัฒนาของดอก บำรุงดอกอยู่ ดูต้นนี้นะคะ โอ้ ต้นนี้ก็มีทุกกิ่งนะคะ อ่า กิ่งหนึ่งประมาณ ไอ้ต้นหนึ่งประมาณ อ่า ต้นนี้ อย่างต้นนี้ก็ประมาณเกือบ เกือบสามสิบอะค่ะ ถ้าเราแขวนกิ่งละลูกก็สามสิบลูก พัฒนาดีอยู่นะคะ มีทุก มีทุกต้น ตอนนี้ออกดอกทุกต้นแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้ากัน นี่นะคะ นี่ อยู่ข้างบน มองเห็นไหมคะ ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเริ่มเป็นเหยียดตีนหนูก่อน ก็ อาทิตย์หนึ่ง ก็เห็นการ เปลี่ยนแปลงเป็นมะเขือ พวงเล็ก เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ส่วนที่มันอยู่ปลายกิ่งเราก็จะเอาออกนะคะ เพื่อให้ ดอกที่เรา จะไว้ในตำแหน่งที่เราคัดไว้เนี่ย ให้มันได้สมบูรณ์นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ บาง บางดอกที่มันฝ่อบางทีก็อาจจะเกิดจากลม ความชื้นสัมผัสที่มันไม่ถึงนะคะ อย่างเงี้ยช่วงนี้ลมนะคะ อาจจะมีตำแหน่งที่ฝ่อหรือ อ่า อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าดอกมันเยอะ บางทีสารอาหารมัน มันบางส่วนมันไม่ได้ มันก็จะฝ่อไปนะคะ คุณตาเป็นคนดูแลสวน ออกทุกต้น นี่ ตอนนี้ก็ต้นเล็กนะคะ ดูดูในเรา <laughs> นะคะ ทุเรียนออกดอกยากนะคะ ถ้าไม่ทำดอกก็ไม่ออก ทั้งโซนนี้จะเป็นโซนเอาดอกทั้งหมด ดูต้นนี้เหมือนไม่มีอะไรนะคะ ต้องดู เปิดเข้าไปดู ไฟ โอ้โห ดอกทุเรียน <laughs> มีตั้งแต่ยอด โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย